ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญพรญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้านั้นได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านแล้ว พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา ชี้ทางสว่างหัวข้อธรรมะเรื่องเมตตา พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรมชี้ทางคำสอน แก่พวกเราทั้งหลายมาดังนี้ว่า ลูกทั้งหลายเอ๋ย ความเมตตานั้น ควรจะมีอยู่ ใน เราทุกๆคน ผู้ที่ ตั้งใจ ที่จะแสวงหา คุณงามความดี เมื่อจะมีความดี ก่อเกิดขึ้นนั้น ย่อมแน่นอนเสมอว่า จิตนั้นต้องมีความเมตตาก่อน เริ่ม จากการมีเมตตา รู้จักสงสาร ช่วยเหลือผู้อื่น เมื่อ บุคคลอื่นนั้น ได้รับความทุกข์ ได้รับ ความ ลำบาก ย่อมแน่นอนว่า เรา ต้องช่วยเหลือเขา แต่ลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่มีเมตตานั้น ลูก จะทำอย่างไร เพื่อให้ความเมตตาของลูกนั้น ไม่ เกิดความทุกข์ กลับมา ให้แก่ตัวของลูกเอง ความเมตตานั้น จะต้องเมตตาในแบบไหน จึงจะทำให้ลูกนั้น ได้ประโยชน์ ในการเมตตา อย่างแท้จริง หากว่าเรา เมตตา ช่วยเหลือใครไปคนใดคนหนึ่ง แต่ว่าความเมตตาของเรานั้น ก่อเกิดความทุกข์ให้แก่เรา อันนั้นเรียกว่า ความเมตตา ที่เราได้เมตตาไปนั้น ไม่เกิดประโยชน์แก่เรา ไม่เกิดประโยชน์แก่เราเลย ถึงแม้ว่าเรานั้น จะเมตตาเขา ไปมากขนาดไหน ลูกทั้งหลายเอ๋ย การมีเมตตากับผู้อื่นนั้นเป็นเรื่องที่ดี แต่จะทำอย่างไรเล่า ให้มันดีจริงๆ ให้มันดี อย่างที่เรานั้นรู้กันจริงๆ ฉะนั้น ลูกทั้งหลาย จงทำเช่นนี้เถิดลูกเอ๋ย จะได้ไม่เป็นผู้หลงทางในการจะสร้างความดี การมีเมตตาต่อผู้อื่นนั้น เรา จงเมตตา พอกำลัง ที่เรานั้นมีอยู่ อย่างสมมติว่า เราจะช่วยใครสักคนหนึ่ง เรา ก็ช่วยตามกำลังของเรา ถ้าเขาเดือดร้อนเรื่องเงิน ถ้าเขาขอให้เราช่วยเขา หยิบยืมให้เขาไปทำ ในสิ่งที่เขานั้นยังขาดอยู่ ช่วยเหลือเขา แต่ถ้าหากว่าเรานั้นมีเงินอยู่แค่พันหนึ่ง เรา ก็จงช่วยเขาไปแค่ร้อยเดียวก็พอ ไม่ใช่ว่า เขายืมพันหนึ่ง เรามีพันหนึ่ง เราก็ให้เขาไปหมดเลยพันหนึ่ง แล้วเราก็มานั่งทุกข์นั่งบนนั่งว่าทีหลัง หากว่าเป็นอย่างนั้น ความเมตตาของเรา ก็จะสูญเปล่า การที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่นไปแล้วนั้น ก็จะสูญเปล่า ฉะนั้นลูกทั้งหลายเอ๋ย จงทำแต่แค่พอดีพอควร เท่าที่เรานั้น พอจะมีกำลัง ทำไปแล้วก็แล้วกันไป อย่าไปยึดติด ไปคิดไปทุกข์ไปสุข กับสิ่งที่ได้ทำไป อย่าไปหลง อยู่ในสิ่งที่ได้เคยทำเคยช่วยใครไว้ เคยได้ให้ความเมตตากับใครไว้ อย่าไปสนใจลูก ถ้าเกิดว่าเราได้ช่วยใครไปแล้ว เรามัวแต่ไปนึกว่า บุคคลคนนี้ฉันเคยช่วยไปแล้ว เขาน่าจะมาตอบแทนฉันอย่างนั้นนะ อย่างนี้นะ เขาน่าจะ จำบุญคุณของฉันได้บ้างนะ ถ้าเกิดว่าเรา ได้ช่วยเหลือใครไปแล้ว เรามัวแต่คิดแบบนี้ นึกแบบนี้ แล้วถ้าเกิดบุคคลคนนั้นเขาลืมไปแล้วล่ะ หรือว่าเขาเป็นคนที่ไม่รู้จักคุณของคนล่ะ เราจะเป็นยังไงแล้วลูก เราก็ต้องเป็นทุกข์อีก นึกว่าทำไม เราช่วยเขาไปแล้ว ทำไมเขาถึงทำอย่างนั้น ทำไมเขาถึงทำอย่างนี้ ทำไมเป็นคนอย่างนั้น เป็นคนอย่างนี้ นึกไปต่างๆนั่นนะ ทำให้เราเป็นทุกข์เจ็บปวดอีก นั่นแหละลูก การเมตตานั้น ทำให้เราเกิดความทุกข์ เมื่อมีความเมตตาแล้วเกิดความทุกข์นั้น ก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร แก่การที่เราจะเมตตาแก่ใคร กลับตรงกันข้ามกันเสียอีก เมื่อเราเมตตากับใครไปแล้ว เรามายึดไว้บ้างนึกทวนบ้างมา คิดว่าเป็นการช่วยเหลือที่ยิ่งใหญ่ เมื่อเราทำอย่างนั้นแล้วไม่สมหวังล่ะลูก ช่วยคนหนึ่งเขาก็ทรยศกับเรา เขาเนรคุณกับเรา ช่วยสองคน เขาก็เนรคุณกับเรา ทีนี้สามคนเข้าไปก็เป็นอย่างนั้น เราก็เหนื่อยล้าไม่อยากที่จะช่วยเหลือใครอีกแล้ว ทีนี้เป็นยังไงล่ะลูก ความเหนื่อยความล้านั้นก็มาตัดรอนตัดทอนความดีของเรา ให้เรานั้นไม่ได้สร้างความดีอีก ลูกทั้งหลายเอ๋ย ฉะนั้นการที่จะมีเมตตาแก่ใครนั้น เรา จงมีเมตตาอย่างพอกำลังของเรา ที่เราพอจะช่วยและทำได้ เมื่อช่วยไปแล้ว ทำไปแล้ว ได้เมตตาแก่เขาคนนั้นไปแล้ว ก็จงอย่าไปยึดติด ยึดมา ว่าเขาต้องอย่างนั้น ต้องอย่างนี้ ต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ในการกระทำของเรา อย่าไปนึก อย่าไปสนใจ จะได้ไม่ต้องนำมาเป็นความทุกข์แก่เรา และก็เช่นเดียวกัน ถึงแม้ว่าเราไม่ได้ยึดว่า บุคคลคนนั้น เขาต้องมาช่วยเหลือ ต้องมาค้ำชูเราอย่างนั้นอย่างนี้ เราก็แอบไปนึกว่า เราได้ช่วยเหลือเมตตาคนนั้นไปแล้ว คนนี้ไปแล้ว เขาต้อง ต้องมีเทวดาช่วยเหลือเราต้องมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ต้องมีสิ่งนั้นสิ่งนี้เกิดขึ้นกับเรา ก็ไม่ต้องไปคิดอย่างนั้นอีก เมื่อมันไม่เกิดขึ้นยังไม่ถึงเหตุถึงปัจจัยที่จะเกิดขึ้น เราก็ตัดท้อด่าทอว่าเทพเทวดาว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทำดีและได้ดี มันเป็นอย่างนี้หรือ ทำไปแล้วก็เจออย่างนี้หรือ อย่าไปทำอย่างนั้นลูกเอ๋ย เทวดาฟ้าดินนั้นย่อมมีตา หากถึงเวลาแล้ว ทุกอย่างนั้นก็จะเป็นไปเอง ลูกทั้งหลายเอ๋ย ทำดีให้ทำแต่พอกำลัง ทำแล้วให้ปล่อยวางไป เมตตาแต่พอกำลังของเรานั้น ความเมตตาของเรานั้น จึงจะเกิดประโยชน์อย่างแท้จริง และ ใน รูปแบบที่สอง ที่ลูกทั้งหลายควรจะรู้และก็จำเอาไว้ในการทำดี ความเมตตาที่ไม่สูญเปล่า หรือควรจะมี เมตตาที่ไม่เป็นทุกข์ในรูปแบบที่สองก็คือ การที่เราจะช่วยเหลือใครคนใดคนหนึ่ง มีความเมตตากับใครคนใดคนหนึ่ง เรา ก็ต้องพิจารณาด้วยว่า บุคคลคนนั้น เรา เคยช่วยเหลือเขาไปแล้วหรือเปล่า คนคนนั้น เขาเป็นคนแบบไหน ควรแก่การที่จะให้ความเมตตากับเขาไหม หรือว่าเขานั้น เป็นคนที่ ถึงแม้ว่าใครจะช่วยมากเท่าไหร่ จะให้ความเมตตามากเท่าไหร่ เขาก็ไม่เคยรู้ที่จะสำนึก รู้คุณ ของผู้ที่ช่วยเหลือ เขาก็ไม่เคยคิด ไม่เคยทำ ปรับเปลี่ยนตนเองให้มันดีขึ้น ทำอะไรแย่ๆอยู่อย่างเดิม ก็ยังทำแต่เรื่องแย่ๆอยู่อย่างนั้น ถึงแม้ว่าเรานั้น จะเมตตากับเขาไป จนเรานั้น หมดเนื้อหมดตัว ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร ถึงแม้ว่าเรา จะรับภาระแทนเขาทุกอย่าง ก็ไม่เกิดอะไร บุคคลในประเภทนี้ ก็ไม่ควรแก่การที่เรานั้น จะเมตตาแก่เขาลูกเอ๋ย คนคนหนึ่ง หากว่าเราเมตตาแก่เขาแล้ว ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม เขานั้นยังไม่ปรับเปลี่ยนอะไร ก็ควรแก่การ ที่จะละเลิกเสีย แก่การที่จะเมตตา กับบุคคลคนนี้ เรียกว่า ทำไปก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร เก็บเอาความเมตตาของเรานั้น ไปเมตตาผู้อื่นเถิด หากว่าเรานั้น ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆมันก็จะตัดทอนกำลังของเราเช่นเดียวกัน ทำให้เรา รู้สึกว่า ทำไปแล้วได้อะไรบางทีก็ทำให้เรานั้นเป็นทุกข์กับบุคคลนั้นบ้าง อย่างเช่นสมมติว่า ถ้าเราเลี้ยงสุนัขไว้ตัวหนึ่ง เลี้ยงมันไว้ แต่มันชอบทำความเดือดร้อนให้เรา ครั้งแล้วครั้งเล่า ทำแต่ความเดือดร้อนให้ เรา จะเลี้ยงมันไปทำไมล่ะลูก พอเราเลี้ยงมันไป มันก็ไปกัดคนนั้นบ้าง เอาเรื่องตรงนั้นมาให้ เอาเรื่องตรงนี้มาให้ จนเรานั้นต้องพลอยเดือดร้อนกับมันอยู่บ่อยๆ แล้วถ้าสมมตินะลูก สมมติว่าถ้าเราตีมัน เราก็เป็นกรรมอีก สมมุติว่าถ้าเรา ทำ สิ่งที่ไม่ดีกับมัน ด่ามันว่ามัน คนอื่นเข้ามาเห็นเข้า เขาก็จะดูว่าเรานี้ ทำไมเป็นคนอย่างนั้น ทำไมเป็นคนอย่างนี้ ด่าสุนัขตีสุนัขไม่มีความเมตตา มีแต่เกิดโทษเกิดภัยกับเรา ฉะนั้นการที่เราจะเลี้ยงดูสุนัขสักตัวหนึ่ง เราก็ต้องดูว่า สุนัขตัวนี้เนี่ยเลี้ยงไปแล้วเกิดโทษหรือเกิดภัยกับเรา หากว่าเราเลี้ยงไปแล้ว มันเกิดภัยกับเรา เราก็ไม่ควรแก่การที่จะเลี้ยงเอาไว้ เช่นเดียวกัน กับการที่เราให้ความเมตตาช่วยเหลือ บุคคลหนึ่งที่ไม่เคยสร้างคุณประโยชน์อะไรให้เกิดขึ้นแก่ตัวของเขาเลย ไม่เคยคิดที่จะพิจารณา แล้วก็นำเอาความช่วยเหลือของเรานั้นไปทำให้เขาดีขึ้นได้ เหมือนเรานั้นนั่งตำน้ำพริกละลายไปในแม่น้ำ และยัง ส่งผลไม่ดีกลับมาถึงเราอีก คนอื่นเข้ามาเห็นเข้า เขาก็หาว่าเรานี้ทำไมถึงบ่น ทำไมถึงว่า คนนั้นว่าคนนี้ บางครั้งการช่วยเหลือของเรานั้นช่วยเหลือไป จนเรานั้นก็จะชี้ทางบ้างบอกบ้างเตือนบ้างสอนบ้าง แต่คนอื่นเขาก็มองว่าเรา ทำไมถึงว่าอย่างนั้น ทำไมถึงว่าอย่างนี้ มองว่าเรานั้นไม่มีความเมตตา กลับไปพูดไปบอกกับคนโน้นคนนี้ว่า คนนั้นน่ะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ใจดำอย่างนั้นใจดำอย่างนี้ กลับไปว่าไปด่าเราลับหลัง ไป สร้างความเดือดร้อนให้กับเราลับหลัง บุคคลเช่นนี้ก็ไม่ควรแก่การที่เรานั้นจะให้ความเมตตาแก่เขาแล้ว เช่นเดียวกัน เหมือนว่าเรานั้นไปปลูกพืช ถ้าเกิดว่าเราไปปลูกพืช ในไร่ในสวนในดินที่อุดมสมบูรณ์ หากว่าเราปลูกครั้งหนึ่ง มันก็จะขึ้น เพื่อเมื่อเราปลูกไปแล้ว มันก็จะเจริญงอกงามงอกเงย ไม่ว่าจะไปปลูกอีกกี่ครั้ง เราก็ไม่เหนื่อย และเราก็ปลูกได้ ปลูกไปก็เกิดประโยชน์ แต่หากว่าเราไปปลูกในดินที่แห้งแล้ง ไม่มีปุ๋ย ไม่มีความอุดมสมบูรณ์ของพื้นดินเลย ดินนั้นแห้งแล้งอย่างกับอะไร เอาเมล็ดอะไรหว่านลงไป ก็มีแต่เน่า มีแต่เสีย เอาเมล็ดอะไรหว่านลงไป ก็มีแต่ หมดแรงเปล่า เสียแรงเปล่า ปลูกไปครั้งหนึ่งก็เน่า ปลูกไปครั้งที่สองที่สามก็เน่าอยู่อย่างนั้น ปลูกเป็นร้อยร้อยครั้งจนเรานั้นไม่มีแรงจะไปปลูกแล้ว มันก็ยังเน่าอยู่อย่างนั้น ไม่งอกงามงอกเงย มันก็ทำให้เรานั้นเป็นทุกข์เปล่าๆ ทำให้เรานั้นเสียเวลาเปล่าๆ ทำให้เรานั้นเดือดร้อนเปล่าๆ ลูกทั้งหลายเอ๋ย การมีเมตตานั้น เรา จึงควรจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพิจารณา ที่จะเมตตาแก่บุคคลแบบไหน เหมือนการปลูกพืชแล้วก็ต้องเลือกด้วยว่าดินนี้ดีหรือดินนี้ไม่ดี แห้งแล้งหรือว่าอุดมสมบูรณ์ด้วย ไม่ใช่ว่าหว่านไปเรื่อยๆ ไม่ได้สนใจเลยว่าดินนี้มันแห้งแล้ว หรือว่าไม่แห้ง หว่านไปเรื่อยๆ จะหมดเมล็ดพืช จะหมดกำลังเสียเวลาของลูกเปล่าๆ เหมือนดินบางที่ ถ้าทำปีนี้ปีหน้าทำอีกสองปีสามปี ดินมันก็เริ่มไม่ดีแล้ว มันเริ่มเสียละ ก็ต้องเปลี่ยนไปทำในผืนใหม่ ก็ต้องทิ้งผืนนี้ไปก่อน มันก็เป็นอย่างนั้นแหละลูก การทำความดี มีเมตตานั้นจะได้ไม่เป็นทุกข์ การมีเมตตานั้นจะได้เกิดประโยชน์อย่างแท้จริง แก่ทั้งผู้ทำและผู้ได้รับ คนที่ทำ ก็ต้องทำด้วยจิตใจที่ชุ่มเย็น ทำด้วยจิตใจที่เป็นสุข ด้วยบุญด้วยความเมตตาอย่างแท้จริง ต้องไม่เป็นทุกข์ในสิ่งที่ทำ คนที่ได้รับก็ต้องเป็นคนที่เมื่อรับพืชพันธุ์นั้นไปแล้ว รับความเมตตานั้นไปแล้ว ต้องเจริญงอกงามเจริญเติบโตด้วย จึงจะเกิดประโยชน์กับความเมตตาที่เรานั้นจะมีให้แก่ผู้อื่น และเกิดประโยชน์กับผู้ที่ได้รับ เป็นอย่างนี้ เช่นนี้แหละลูกเอ๋ย ความมีเมตตานั้น จึงจะนำพาให้ลูกได้พบความสุขอย่างแท้จริง จึงจะนำทางให้ลูกได้รับความสุขอย่างแท้จริง ลูกทั้งหลายเอ๋ย ในโลกใบนี้กว้างใหญ่ไพศาลนัก พื้นดินที่อุดมสมบูรณ์นั้นมีอยู่เยอะแยะมากมาย คนที่จะให้ลูกนั้นช่วยเหลือและเมตตาก็มีอยู่เยอะแยะมากมาย ฉะนั้นลูกเอ๋ยจงอย่ามัวแต่ ไป นั่งเฝ้าแล้วก็ทำความดีให้กับดินที่มันแห้งแล้งนั้นเลย มันจะตัดทอนแล้วก็ฉุดกำลังของลูกไปเสียจนหมด ก่อนที่ลูกจะไปเจอดินที่อุดมสมบูรณ์นั้น ลูกก็หมดแรงที่จะปลูกพืชแล้ว เมื่อหมดแรงที่จะปลูกพืชในแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์ ลูกนั้นก็จะขาดประโยชน์ไป ฉะนั้นลูกเอ๋ย การทำสิ่งใดจงดูให้ดีเถิด จะได้ไม่ตัดทอนกำลังของตน ตนนั้นจะได้ไม่ต้องเหนื่อยและล้ากับการมีเมตตา จงทำอย่างนี้ เช่นนี้เถิด ลูกทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจ จะทำความดี สร้างความดีมีความเมตตาปราณีแก่ผู้อื่น ลูกทุกคน จงกระทำเช่นนี้เถิด
สาธุ